ก็ข้อบังคับ การประชุมรัฐสภา 2563 นั้นก็มีข้อยุติได้ คือต้องมีการตีความ นะข้อบังคับ แต่จะตีความว่าตีบังคับแล้วจะไปขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญสัตว์ใหญ่กว่านั้น ประธานสภาไม่วินิจฉัยได้ ต้องเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย แต่ประธานซึ่งผมเองนั่งประชุมทั้งวันเลยนะ 6-7 ชั่วโมงนั้น ไม่มีสมาชิกที่ประชุมท่านใด ได้แสดงให้เห็นว่า สถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป เพื่อจะให้ประธานวินิจฉัยว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ไปแล้ว ก็ไม่สามารถ อนุญาตให้เสนอซ้ำเมื่อฟังทั้งวันแล้วไม่มีผู้ใดเสนอว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ในที่ประชุมวันนั้น เสนอข้างนอกเนี่ยเราไม่อาจทราบเมื่อไม่มีการแสดงความคิดเห็นได้ เสียง 395 ก็ถือว่าชอบลงมติแล้วประธาน จะเสนอ ให้ต่อแต่ว่าการประธานไม่สามารถเสนอได้เพราะไม่มีความคิดเห็น ยกไหนๆผมไม่มีวันที่จะท้อใจเมื่อรับหน้าที่แล้วต้องปฏิบัติหน้าที่ถึงที่สุดเลยครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ ของประธานที่ประชุมประธานรัฐสภา ในวันนั้นด้วย ผมก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับ เรียนสร้างความ เข้าใจในบางส่วนนะครับในบางประเด็นการประชุม ในวันที่ 19 กรกฎาคมนั้น เป็นการประชุมรัฐสภาเพื่อเชิญเข้ามา ในวาระของการเลือกนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญ 272 ครับ แต่ว่าก่อนการประชุม นั้นก็มีการ ข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน บางประเด็นและประเด็นสำคัญก็คือว่า มีบางฝ่าย เสนอว่าการประชุมในวันที่ 19 นั้น ไม่ควรจะเสนอชื่อ ซ้ำจากชื่อเดิมจะไปขัดกับข้อบังคับ ข้อที่ 11 วาระที่ตกไปแล้ว ญัตติที่ตกไปแล้ว ไม่สามารถจะเสนอเข้ามาอีกได้แต่ฝ่ายหนึ่ง ก็เห็นว่าการเสนอเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ใช่ญัตติปกติทั่วไป นะเพราะว่าการเสนอนายกรัฐมนตรีนั้น ปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญ 272 แล้วข้อบังคับ ของรัฐสภาปี 2563 ก็ได้ออกพิเศษสำหรับขบวนการ เลือกนายกไว้ โดยใช้ ข้อบังคับที่ 136 137 138 และ139 ก็ตกกันในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นไม่ควรจะไป ใช้ข้อบังคับข้อ41ก็พูดกันอย่างนี้นะครับ ผม ได้เชิญให้วิป3ฝ่ายแต่ว่าก่อนที่จะประชุม วิป ผมก็เห็นว่าเป็นประเด็น ที่จะต้องประชุมโดยประธานสภาอาจจะต้องมี ข้อวินิจฉัยพิจารณาด้วย ทางสภาผู้แทนราษฎรเราก็มีคณะกรรมการคณะหนึ่งที่เรียกว่าคณะพิจารณา ในการที่จะเสนอ ประกอบการวินิจฉัยของประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยมีฝ่ายกฎหมายและฝ่ายเกี่ยวข้อง ผมก็เลยให้นำประเด็นที่มีความแตกต่างเรื่องการใช้ข้อบังคับนี้ไปพิจารณา แต่อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ประธานสภา วินิจฉัยเรื่องข้างใดข้างหนึ่งเป็นข้อเสนอ ขึ้นมา ซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ฝ่ายที่ข้องประธานสภาก็รับความเห็นนี้ ก็ ไปประชุม ในวันที่18ของวิป3ฝ่าย นะวิป3ฝ่ายก็ยุติว่า ควรจะใช้ ข้อใดแล้ว ก็จะมีคนเซลความยาวก็มีคนให้แนวทางว่า ถ้าเอาข้อบังคับที่151มาใช้ ประกอบกันก็จะทำให้ ได้ข้อยุติได้ถึงแม้จะเป็นที่ยอมรับหรือไม่ยอมรับก็แล้วแต่ ก็ให้ถกเถียงไป ประธานสภาก็เห็นว่า เมื่อไม่สามารถจะหาข้อยุติที่ประชุมได้ว่าจะใช้ข้อบังคับใด ก็ข้อบังคับ การประชุมรัฐสภา 2563 นั้นก็มีข้อยุติได้ คือต้องมีการตีความ นะข้อบังคับ แต่จะตีความว่าตีบังคับแล้วจะไปขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญสัตว์ใหญ่กว่านั้น ประธานสภาไม่วินิจฉัยได้ต้องเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพราะฉะนั้น ทางออก ซึ่งเกี่ยวข้องกับประธานรัฐสภาแล้วก็ประธานที่ประชุมวันนั้นก็คือว่า ให้นำข้อ 111 มา ประกอบการพิจารณาของที่ประชุม ก็ได้ให้มีการประชุมไปอีก3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงในที่สุดไม่มีคนแสดงความคิดเห็นแล้ว คือเห็นด้วยกับว่าให้ใช้หมวด 9 คือให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้ห้าม เสนอชื่อซ้ำ กับอีกฝ่ายหนึ่ง ว่าไม่ให้ชื่อซ้ำแล้วพอมีข้อบังคับจนหมดผู้อภิปรายแล้ว สภา ผมนั่งอยู่เป็นประธานก็ ให้โหวต ในเรื่องนี้ การโหวตในเรื่องนี้ก็คือว่า ถ้าจะโหวตว่าไม่ซ้ำให้ใช้ข้อบังคับข้อ11เสนอชื่อซ้ำไม่ได้นั้น ต้องมีเสียง ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสสภา คือ375ก็โหวตกันวันนั้นปรากฏว่า เสียงที่ออกมาว่า ให้ใช้ข้อบังคับข้อที่41นะครับ นะตามที่ได้ใช้ให้ตีความ151แล้วเนี่ย แต่ประธานซึ่งผมเองนั่งประชุมทั้งวันเลยนะ 6-7 ชั่วโมงนั้น ไม่มีสมาชิกที่ประชุมท่านใด ได้แสดงให้เห็นว่า สถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป เพื่อจะให้ประธานวินิจฉัยว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ไปแล้ว ก็ไม่สามารถ อนุญาตให้เสนอซ้ำเมื่อฟังทั้งวันแล้วไม่มีผู้ใดเสนอว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ในที่ประชุมวันนั้นเสนอข้างนอกเนี่ยเราไม่อาจทราบเมื่อไม่มีการแสดงความคิดเห็นได้ เสียง395ก็ถือว่าชอบลงมติแล้วประธาน จะเสนอ ให้ต่อแต่ว่านั้นประธานไม่สามารถเสนอได้เพราะไม่มีความคิดเห็นประธานจะเอาความคิดเห็นของประธานว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเกิดประเด็นว่า ประธาน ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ ก็เป็นหน้าเป็นเรื่องของขัดแย้งข้อบังคับเมื่อขัดแย้งข้อบังคับ
ได้พี่
ของสภา151เปิดโอกาสแล้วว่าให้ตีความไง ผมไม่ได้ชี้ขาดหรือไม่ชี้ขาด รัฐสภา ซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดฝ่ายนิติบัญญัติก็มีบทบัญญัติมีข้อบังคับว่า ถ้าขัดแย้งด้วยข้อบังคับให้ตีความไง การที่รัฐสภาตีความมันดีกว่า ใครคนใดคนหนึ่งจะชี้ดีมันถูกไหมนะครับ
เหนื่อยท้อใจไหมครับท่าน
นะ
ยกแรกเหนื่อยและท้อใจไหมครับท่านเหนื่อยและท้อใจไหมครับช่วงนี้
นะ
แค่ยกแรกเอง
ผม ยกไหนๆผมไม่มีวันที่จะท้อใจเมื่อรับหน้าที่แล้วต้องปฏิบัติหน้าที่ถึงที่สุดเลยครับ